โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็เนี่ยแหละ มุมสวยๆน่ารักน่ารักกับการจัดสวนนะ ของพี่น้องชาวแฟลตเราเนี่ยแหละนะก็ของป้านุชฮะ ก็เอา จักรยานเก่าๆนี่นะฮะ พร้อมกับ ตะกร้าที่เป็น กระเช้าเก่านะ เอามาใส่ไม้สวยๆเรานี่ เศรษฐีเรือนนอกนะแล้วก็ ข้างล่างก็คือเกล็ดปลาช่อนนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ กาแฟดำสักแก้วหนึ่งนะ ก่อนไปทำงานนะ ก็มาชมมุมกาแฟของน้าเล็กแบบสบายๆฮะ อันนี้ก็เป็นการนำเอาวัสดุพวกเหลือใช้นะของที่ไร้ประโยชน์เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ อันนี้ก็เป็น กระเช้าของขวัญนะปีใหม่ปีเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะ พอเลิกใช้แล้วก็เนี่ยแหละ เอามาทำ ใส่เป็นกระเช้า ต้นไม้นะ อันนี้ใส่เศรษฐีเรือนนอกโอ้โหสวยงามเลยฮะนะ ข้างล่างก็จะเป็น พวก เดฟเกล็ดปลา ถือว่าเข้ากันได้ดีเลยอันหนึ่งก็ พุ่งขึ้นข้างบนอันหนึ่งก็ร่วงลงข้างล่างโอ้โห ย้อยลงสวยงามฮะ นี่แหละมุมกาแฟน่ารักน่ารักของน้าเล็กฮะ เช้าเช้ามาก็ ผ่อนคลายสบายสบายก่อนจะไปทำงานเนี่ย เห็นไหมฮะ กระเช้าสวยงามเลยเนี่ย
วัสดุเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีราคาแพงนะเพียงแต่เรา รู้จักใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะ อันนี้ รถ จักรยานเก่าๆนะ ถือว่า ไม่ได้ใช้งานนะ และตัวนี้ก็จะเป็น กระเช้านะ ของขวัญ ก็มาปลูกใส่ ไม้ประดับของเราเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนี่ยหม้อเก่าด้วยนะเนี่ยนะ ของเก่าทั้งนั้นนะ ก็มีไอเดียเก๋ๆมาทำอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสวยงามเลยฮะนะ ยังไม่เต็มสูบฮะถ้าเต็มสูบข้างหน้าตรงที่น้าเล็กวางแก้วกาแฟนะ ก็ต้องมีอีก ช่อหนึ่งนะสวยๆ แค่นี้ก็น่ารักฮะนะ ใครเห็นก็รู้สึกว่า มันดูไอเดียเก๋ดีนะ ครับมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็นี่แหละ สบายๆกันอย่างนี้ ครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกินตนัยสารพี ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ